ขั้นตอนแรกนะคะ จากที่เราเตรียมกะหล่ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมหอมลงไป แล้วก็เติมน้ำเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเติมผงนัวนะคะ หรือว่าผงชูรสของเรานะคะ ใครชอบนัวมากก็ใส่มากนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เกลือลงไป ท่านใดที่ชอบความเค็มความนัวนะคะ ก็ใส่เยอะนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะคั้นแรงจนกว่าผักจะยุบเลยนะคะ กว่าผักจะยุบตัวลงไป ขยำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลานานสักนิดนึงนะคะ นี่ก็คือเราเร่งสปีดสุดๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผักของเราก็เริ่มยุบตัวลงไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้เลยค่ะ ก็จะขยำต่อไปอีกนิดนึง จากนั้นพอผักยุบตัวได้ที่นะคะ เราก็จะใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะจัดเรียงให้สวยงามเลยค่ะ หลังจากที่เรียงผักลงภาชนะนะคะ แล้วเราก็จะเทน้ำซาวข้าวที่เราเตรียมไว้ลงไปให้ท่วมผักเลยนะคะ เราก็จะใช้ช้อนกดช่วยเล็กน้อยนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะใช้ฝาปิดภาชนะให้สนิทนะคะ แล้วก็จะแช่ในตู้เย็นทิ้งไว้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ